สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะคะแม่ตาลนะคะ Chuti Bohktoh นะคะ ก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ เดือนนี้นะคะมีเงินเข้าสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ จะเป็นเงินอะไรบ้างนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาในคลิปทั้งหมดนะคะแม่ตาลก็อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่าน ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 1 ก็จะมีเงินเข้าหลายรายการเลยนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะเป็นเงินที่ใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะคะ 200-300 บาท เงินจำนวนนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ สามารถใช้ซื้อสินค้าได้อย่างเดียว และก็ไม่สามารถที่จะสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ วงเงินชำระสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ เพื่อใช้ซื้อของที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตรนะคะ ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ หรือร้านค้าอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะคะ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยนะคะ น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 300 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ และสำหรับผู้ที่ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 บาทจนถึง 100,000 บาทต่อปีนะคะ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือนะคะ 200 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้ววันนี้ก็ยังมีค่ารถโดยสารนะคะ 500 บาท อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ค่ารถโดยสารประจำทางนะคะ ขององค์การขนส่งมวลชนของกรุงเทพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ขสมก.แล้วก็รถไฟฟ้านะคะ ได้ 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดในเขตปริมณฑลนะคะ ได้แก่จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และก็นครปฐมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถโดยสารนะคะ บขส.รถทัวร์นะคะ 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนนะคะ จะใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลย แต่ว่าไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะคะ โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ ไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส.ได้เลยนะคะ แล้วก็ค่ารถไฟนะคะ ต่อคนต่อเดือนเหมือนกันนะคะ 500 บาท ก็จะได้สิทธิ์ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่เกินวงเงินนะคะที่กำหนดให้ โดยสามารถนำบัตรนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็บัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถไฟเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ แต่ว่าเราเอาไปซื้อตั๋วรถได้เลยนะคะ ในวงเงิน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็มาที่ค่าก๊าซหุงต้มนะคะ LPG เดือนนี้ก็จะได้เพิ่มแล้วนะคะ 55 บาทเป็น 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ต่อคนต่อ 3 เดือนนี่หมายถึงว่า 100 บาทนะคะ ในระยะเวลา 3 เดือนนี้ใช้ได้แค่ 100 บาทนะคะ จะหมดเขตนะคะ ในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ จะใช้ได้สำหรับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะคะ กับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ภายในระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ก็ไม่เกินวงเงิน 100 บาทอย่างที่บอกข้างต้นนะคะ แล้วก็มาต่อที่ก๊าซ LPG นะคะ จากปตท.นะคะจำนวน 100 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ ก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยนะคะ โดยสิทธิ์นี้ก็ได้ตามวงเงินนี้เลย 100 บาทนะคะ ก็จะใช้ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นี้นะคะ แล้วมาต่อกันที่วันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ก็จะเป็นในกลุ่มของกลุ่มเปราะบางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทารกผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะ ในวันที่ 10 นะคะ กลุ่มทารกแรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะ ก็จะมีเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่เพิ่งคลอดบุตรนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรได้นะคะ รับได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะ ไม่ใช่พ่อแม่ก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ คือจะต้องมีเด็กที่อยู่ในการดูแลนะคะ ในพื้นที่ที่ท่านอยู่นะคะ ก็สามารถขึ้นทะเบียนตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ และสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ตามขั้นบันไดเลยนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุนะคะ 60 ปีจนถึง 69 ปีก็จะได้รับเดือนละ 600 บาทนะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 70 ปีจนถึง 79 ปีก็จะได้เดือนละ 700 บาทนะคะ และผู้สูงอายุที่อายุ 80 จนถึง 89 ปีก็จะได้เดือนละ 800 บาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เดือนละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วมาต่อที่กลุ่มผู้พิการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงอายุเหมือนกันนะคะ ผู้พิการที่อายุตั้งแต่ 0 จนถึง 17 ปีก็คือต่ำกว่า 18 ปีนะคะ จะได้เดือนละ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็ผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เดือนละ 800 บาทนั่นเองนะคะ มาต่อที่น้ำประปาฟรีนะคะจำนวน100บาทนะคะต่อครัวเรือนต่อเดือนอันนี้กดเป็นเงินสดได้นะคะแล้วก็สามารถสะสมไปใช้ได้ในเดือนถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะครัวเรือนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใช้น้ำประปาในรอบเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็จะได้รับสิทธิ์100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ส่วนที่เกิน100บาทไปนะคะแต่ไม่ถึง315บาทนะคะก็ต้องชำระด้วยตนเองแต่ถ้าหากเกิน315บาทนะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะต้องรับภาระในการชำระค่าน้ำทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือจะต้องสำรองเงินจ่ายเป็นเงินสดไปก่อนนะคะแล้วเงินนี้ก็จะโอนเข้าให้ในระบบนะคะโอนเข้าให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะในวันที่18พฤศจิกายน2565นะคะและโครงการนี้นะคะรัฐบาลก็ได้ต่อระยะเวลานะคะไปจนถึงนะคะเดือนเมษายน2566นั่นเองนะคะมาต่อที่ค่าไฟฟรีนะคะจำนวน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะอันนี้กดเป็นเงินสดได้นะคะแล้วก็สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นี้นะคะก็ต้องเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะที่ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและก็ใช้ไฟในรอบของรอบเดือนตุลาคม 2565 นะคะ จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟรีนะคะกรณีไม่เกิน50หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน3เดือนนะคะแล้วก็ได้สิทธิ์ค่าไฟฟรีกรณีเกิน50หน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน315บาทนะคะแต่ถ้าหากท่านใช้เกิน315บาทนะคะผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จะต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเงินก็จะโอนเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของทุกท่านนะคะที่ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟไว้นะคะในวันที่18พฤศจิกายน2565นะคะและล่าสุดเหมือนกันนะคะเหมือนกันกับค่าน้ำเลยก็คือว่ารัฐบาลนะคะต่อมาตรการนี้นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะไปจนถึงเดือนเมษายน2566นั่นเองนะคะ แล้วก็มาต่อที่วันที่22พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะคะจำนวน200บาทนะคะอันนี้กดเป็นเงินสดได้แล้วก็สามารถสะสมไปใช้ได้ในเดือนถัดไปเหมือนกันนะคะสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอันนี้จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก200บาทนะคะต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ800นะคะในทุกวันที่10ก็จะมาเพิ่มจากตรงนี้อีก200ก็เป็น100บาทนะคะคือก่อนหน้านี้นะคะมาตรการนี้ จะหมดไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนนะคะ แต่อันเนี้ยรัฐบาลยังไม่ได้มาประกาศยุติการจ่ายนะคะ แสดงว่ายังจ่ายต่อไปยังรับต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การจ่ายยังไงทางช่องของแม่ตานะคะ ก็จะรีบมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันทันทีนะคะ ใครมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ สามารถ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ตาลจะเข้ามาพูดคุยกับทุกท่าน แล้วก็จะเข้ามาตอบคำถามให้นะคะ คลิปนี้แม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตมาบอกต่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของแม่ตาล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องของแม่ตาลไว้นะคะ สวัสดีค่ะ